สวัสดีบางแสน
สวัสดีบางแสนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการสวัสดีบางแสนครับ จะพบกันทุกวันเสาร์ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กองช่างเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยและทำความเข้าใจในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานระบบการสร้างอาคารการปลูกสร้างต่างรวมถึง ระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่เทศบาลได้จัดทำแล้วก็ดูแลนะครับแล้วนอกจากนั้นในเรื่องของงานภูมิทัศน์สวนสาธารณะต่างๆเนี่ยครับวันนี้ครับเราจะได้พูดคุยกันนะครับกับหัวหน้าส่วนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยววันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงตามผมเข้ามาเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็มานั่งกับท่านผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลเมืองแสนสุขครับผอ.ธเนศชัยพานนท์วิชยะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วกองช่างเขาเรียกว่าเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคหลักๆในเรื่องของอาคารสถานที่คนจะรู้จักในส่วนนั้นนะครับแต่อยากจะสอบถามท่านผอ.ครับว่าหน้าที่หลักๆของงานกองช่างเนี่ยมีอะไรบ้างครับเพราะ ท่าทางว่าจะงานเยอะแล้วก็จะยุ่งมากเลยฮะ
กองช่างนี่มันก็มี มีสองฝ่ายนะฮะ
ครับ
ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง ฝ่ายที่สองก็คือฝ่ายการโยธาฝ่ายแบบแผนและก่อสร้างเนี่ย ก็จะดูแลโครงการ ก่อสร้างของเทศบาลทั้งหมด ไปสำรวจไปอะไรเพื่อให้ให้ได้มาแต่ละโครงการเนี่ยนะฮะเป็นเป็นโครงการของเทศบาล
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็ดูการขออนุญาตปลูกสร้างอาคาร
อ๋ออย่างที่เราเห็นกันตาม ทั่วไปนี่สร้างตึกสร้างบ้านในเขตเทศบาลนี่คือต้องต้องมา
ต้องมาขอทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยฮะเพราะว่าคำจำกัดความของตรงนี้มันมันกว้างมาก
ครับ
ของคำว่าอาคารเนี่ย การการสร้างอะไรก็ตามในเขตเทศบาลเนี่ย ต้องมาขออนุญาตที่เทศบาลเพื่อให้เราได้ไปตรวจสอบดูแลไม่ให้เกิดอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินมีการวางแผนโครงการก่อสร้างเทศบาลมีการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารแล้วก็ข้อร้องเรียนของประชาชนไม่ว่าจะ อาคารที่ปลูกสร้างใกล้ๆกันแล้วมีมีปัญหาเกิดขึ้น ทางเราก็จะให้นายตรวจเขตเนี่ยออกไปออกไปดูแลว่าเกิดอะไร สร้างถูกแบบไหมหรืออะไรยังไงนะฮะ
ครับ
นี่ก็คือคร่าวๆของฝ่ายแบบแผนส่วนฝ่ายการโยธาเนี่ยจะดูแล ไฟฟ้า สาธารณูปโภคสวนสาธารณะ นี่หลักๆสามอัน
ครับ
ซึ่งถนนพังก็ไปซ่อม ไฟฟ้าดับเราก็ไปเปลี่ยนไปดูแลตรงนี้ ต้นไม้โตเราก็ไปตัดนะฮะ แล้วก็เรื่องร้องเรียนของประชาชนที่จะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่กล่าวไปเนี่ย
อ๋อครับ
ก็จะได้ไปออกไปดูแลให้ประชาชน ให้รวดเร็วที่สุดอะนะฮะ
อ๋อเรื่องถ้าถนนพังมี หลุมเป็นบ่อขรุขระอะไรมานี่ก็มาที่กองช่างเลยถ้าพบเห็น
ใช่ครับ
แต่ต้องเป็นในเขตเทศบาลของเราที่ดูแล
ใช่ใช่ครับคือถ้านอกเขตนี่เราก็คงไปทำอะไรไม่ได้นะฮะ
สวนสาธารณะดูดูแลด้วยเหรอครับ
ก็ดูแลฮะ
โอ้โห
แต่ว่าเป็นในส่วนของ ของสาธารณะนี่คือของเทศบาลนะฮะถ้าเป็นของเอกชนเราก็
ครับ
คงคงไม่ได้เข้าไปดูให้
อืมครับ
นะฮะแต่ว่าอาจถ้ามันอันตรายที่จะเกิดกับประชาชน ตรงนั้นเราจะเข้าไป
ถ้าทางนี่งานของทั้ง ฝ่ายแบบแผนแล้วก็งานโยธานี่ ดูแล้วนี่มันจะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยุ่งมากเลยนะครับ
มันเยอะครับบางทีมันมันเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆอันเนี่ย มันก็ต้องเลือกอันที่เดือดร้อนที่สุดอันตรายที่สุด
ครับ
นะฮะจำเป็นที่สุดเนี่ยเราจะไปก่อนแล้วก็ค่อยไล่ไป ตามตามความสำคัญ ซึ่ง ทาง บุคลากรของเราก็ก็น้อยเครื่องเครื่องมือเครื่องจักรเราก็น้อยแต่เราก็พยายามเต็มที่ที่จะ ใช้งบประมาณให้มันคุ้มค่าที่สุดนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้ไปใช้อะไรที่มันฟุ่มเฟือยมากมายแต่ว่าทำยังไงที่ว่ามันจะประหยัดแล้วก็ดูแลประชาชนได้ทั่วถึงทันเหตุการณ์ทันเวลาอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่าเมืองจะพัฒนาได้เมืองจะมีระบบระเบียบที่ที่ดีได้กองช่างก็ต้องมี เขาเรียกว่ามีการวางแผนมีการจัดการกระบวนการการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอาคารต่างๆการรวมถึงการดูแลสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สาธารณะถนนหนทางตรงนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่หนักไหมครับสำหรับงานกองช่าง
ก็หนักนะฮะถ้าเทียบกับตัวเจ้าหน้าที่เครื่องมือเครื่องจักรที่เรามี
ครับ
นะฮะแต่ว่า วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ย ท่านจะดูเทศบาลของเราเนี่ย แทบทุกตารางนิ้วด้วยซ้ำนะครับ พวกผมเป็นฝ่ายปฏิบัติเนี่ย ก็จะเอานโยบายของท่านมาขยายออกเพื่อรับใช้ประชาชน ให้ให้ประชาชนของท่านเนี่ยสะดวกสบายทุกอย่างนะครับ กองกองช่างยินดีนะครับที่จะมีคนมาร้องเรียนจะมีคนมาแจ้งนะฮะบางจุดเรา เราดูไม่ทั่วถึงหรือเราอาจจะไม่ได้เข้าไปดูเนี่ย
ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนี่แหละ
ฝากพี่น้องประชาชนแจ้งมาให้เราทราบด้วยเราพร้อมที่จะออกไปให้ท่านแต่ขอให้ท่านแจ้งรายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับว่ามันอยู่จุดจุดไหนเออบางครั้งเนี่ยแจ้งเรามาเราอยากไปทำเราไปสามรอบเราไม่เจอ
ฮะ
อยากให้มาแบบ เอาชัดๆครับช่วยเขียนผังง่ายๆพวกผมหน่อยอธิบายให้พวกผมฟังหน่อยนะฮะว่าตรงนี้บางทีบอกพวกผมว่า
ครับ
หน้าบ้าน พ่อดำ
นะ
อะไรอย่างนี้ผมไม่ทราบนะครับพ่อพ่อดำอยู่ตรงไหน
ช่วยช่วยเขียนแผนที่มาให้หน่อยนะ
ช่วยเขียนแผนที่เอารายละเอียดให้พวกผมชัด
จะได้ จะได้มาแบบรวดเร็วแล้วก็ทำได้แบบทันที
ๆไปปุ๊บแล้วคือเสร็จไง
ก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานิดนึงนะครับ
ใช่ครับทุกทุกอย่างฮะไม่ว่าจะสิ่งที่ท่านคิดว่าเทศบาลเมืองแสนสุขควรจะต้องทำอะไร
นะฮะ
ควรจะต้องพัฒนาตรงไหน
ครับ
ซ่อมอะไรยังไง ท่านท่านมา
แจ้งเข้ามาเลย
แจ้งมาเลย
เต็มที่นะฮะนะฮะ
ครับไม่ไม่มีใครคุยกับใคร ไม่เข้าใจมามาพบผมได้เลย
ครับ
นะครับเปิดประตูรับตลอด
โอ้
นะฮะ
นั้นนั้นนี่
มามาร้องเรียนตรงๆกับผมก็ได้
ครับ
ครับ
โอ้แล้วนี่คือท่านผอ.กองช่างนะครับท่านผอ.ธเนศนะฮะมาได้เลยนะครับมาที่กองช่างชั้นสองเทศบาลเมืองแสนสุขครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.ธเนศด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไป ดูส่วนงานอื่นกันบ้างในกองนี้นะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
สวัสดีบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีบางแสน
และตอนนี้ครับผมก็อยู่ กับผู้ที่ดูแลควบคุมในเรื่องของ ระบบสาธารณูปโภคในเรื่องของการก่อสร้างในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการก่อสร้างไม่ว่าเป็นอาคารสถานที่ถนนหนทางนะครับตอนนี้อยู่กับสองท่านครับคุณเสรี ศรีวิเชียรแล้วก็คุณบุญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ นี่คุณเสรีเป็นหัวหน้าส่วน
หัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อ
หัวหน้าฝ่ายแบบแผนครับหัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อสร้างแล้วก็ของคุณบุญยฤทธิ์วงศ์ประเสริฐก็อยู่ในส่วน
นกฝ่ายโยธา
ครับและเป็นรักษาการหัวหน้า
ฝ่าย ฝ่ายการโยธา
ฝ่ายการโยธานะครับ ก่อนอื่นครับในเรื่องของการปลูกสร้างอาคารสถานที่ครับในเรื่องของการ ขอแบบในเรื่องของการปลูกสร้างต่างๆเนี่ยต้องถามกับ คุณเสรีนะครับเพราะจะอยู่ในเรื่องของการทำงานในด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการขอแบบการสร้างอาคารเนี่ยเรามีวิธีการมีขั้นตอนการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับก็เริ่มต้นจาก ประชาชนที่ต้องการจะปลูกสร้างอาคารนะฮะ ก็ นำเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดที่ดิน หรือจะเป็นเอกสารสิทธิ์อื่นๆนะฮะนสสาม
ครับ
เข้ามาติดต่อที่กองช่างนะฮะของเราเนี่ยก็จะแบ่งเจ้าที่เป็นเขตต่างๆรับผิดชอบในการขออนุญาตปลูกสร้างอาคาร เมื่อนำเอกสารสิทธิ์ตัวนี้เข้ามาแล้วนะฮะ ก็มาคุยกันว่าเขาจะปลูกสร้างอาคารลักษณะอย่างไรนะฮะเขาจะเป็นปลูกเป็นบ้านพักอาศัยเป็นอาคารพาณิชย์ หรือจะเป็นหอพักอะไรเนี่ยนะฮะก็มาดูเราก็จะให้คำแนะนำว่าอาคารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมี ระยะถอยร่นหรือว่ามีข้อควบคุมเกี่ยวกับกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยมันแตกต่างกันไปเราก็จะให้คำแนะนำครับ
อืมก็คือว่าต้องมาติดต่อไม่ว่าจะปลูกสร้างอาคารอะไรก็ตามก็มาต
ครับ ครั้บ
องมาขอต้องมาติดต่อที่เทศบาลก่อน
ครับ
นะครับนี่ในส่วนของ การ ปลูกสร้างหอพักเนี่ยเห็นในเขตบางแสนเนี่ยฮะในตำบลแสนสุขนี่นะครับ
ครับ
เยอะมากแล้วขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ
ครับ
เรามีการกำหนดกฎเกณฑ์มีการจัดวางระเบียบหรือเข้าไปดูแลยังไงบ้างครับตรงนี้
คือจริงๆอย่างที่ว่านะฮะคืออาคารทุกทุกประเภทเนี่ย มันก็จะควบคุมด้วยกฎหมายควบคุมอาคารอยู่แล้ว ก็คืออย่างประเภทหอพักเนี่ยเขาก็จะกำหนดว่าภายในหอพักเนี่ยจะต้องมีบันไดหนีไฟมีประตูหนีไฟนะฮะ มีระบบป้องกันอัคคีภัย มีป้ายบอกชั้นพักมีกิ่งสัญญาณเตือนเพลิงไหม้มี ไฟฉุกเฉินอะไรต่างๆแล้วก็ อาคารประเภทนี้ก็จะต้องส่วนมากก็สามชั้นสี่ชั้นเนี่ยมันก็จะมีระยะถอยร่นของเขานะฮะซึ่งมันก็จะเป็นระยะปลอดภัยของแต่ละแต่ละที่ดินแต่ละเจ้าของที่จะ
ครับ
ที่จะขออนุญาตปลูกสร้างอยู่แล้ว
ก็ต้องมาปรึกษาต้องมาขอ
ถูก
แบบ
ใช่ครับ
ที่ให้มันถูกต้องซะ
ใช่
แต่เมื่อกี้เห็นคุณเสรีบอกว่ามีระยะถอยร่นไอ้คำว่าระยะถอยร่นของตัวอาคาร มันหมายความว่ายังไงครับ
มันเป็นระยะห่างของแนวอาคารกับแนวเขตที่ดินฮะ
อ๋อครับ
อ่าฮะก็คือ
สมมติเรามีเขตที่ดินอยู่
ครับ
สิบเมตรอ่ะ
ครับ
สิบคูณสิบเมตรอย่างนี้
สิบคูณสิบเมตรนะฮะถ้าคุณอ่าถ้าคุณจะปลูกอาคารสองชั้นนะฮะบ้านพักอาศัยสองชั้น
อ่าคิดง่ายๆนะ ครับ
ก็ กรณีถ้าคุณจะต้องเปิดปลูกแล้วมีช่องแสงด้านนั้นช่องแสงก็คือหมายถึงประตูหน้าต่าง
ครับ
ถ้าเป็นอาคารสองชั้นเนี่ยก็ต้องเว้นจากแนวเขตที่ดินสองเมตรแต่ว่าถ้าด้านที่คุณไม่มีช่องแสงเนี่ยคุณจะห่างจากแนวเขตที่ดินได้ห้าสิบเซนเป็นอย่างน้อย
อ๋อครับ
โดยโดยที่ว่าไม่ต้องให้เจ้าของที่ดินข้างเคียงเซ็นยินยอมให้ชิดเขตที่ดินนะฮะ
อันนี้คือระยะถอยร่นคือถอยร่นเข้ามา
อ่าฮะฮะ
นิดนึงเพื่อที่จะอะไรครับตรงนั้น
ให้ลองเข้ามา เพื่อที่จะ เอ่ออันนี้ก็ป้องกันปัญหาในขั้นตอนการก่อสร้างนะฮะถ้าไม่มีระยะถอยร่นเนี่ยการทำก่อสร้างอาคารเนี่ยมันก็จะต้องตั้งนั่งร้านตั้งเอ่อส่วนที่จะต้องทาสีภายนอกภายอะไรของอาคารต่างๆนะฮะ เอ่อมันต้องมีระยะการทำงาน เพราะว่าถ้าถ้าไม่กำหนดตัวนี้ไว้ ก็ เวลาถ้าไปชิดเขตที่ดินของข้างเคียงเลยเนี่ยมันก็ต้องไปตั้งอุปกรณ์พวกนี้ในที่ดินข้างเคียง ประเด็นที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ป้องกันอันตรายในในในการก่อสร้างหรือตอนก่อสร้างแล้วเสร็จก็แล้วแต่นะฮะก็คือมันจะเป็นผลกระทบ
อืม
ที่ก็ว่าให้ปิดคือถ้าห่างน้อยกว่าสองเมตรเนี่ยต้องปิดทึบก็ มันก็จะเป็นผลกระทบกับข้างเคียงฮะเพราะว่าครับ
ครับครับ แนะนำ พี่น้องประชาชนหน่อยว่าจะสร้างบ้านหรือจะสร้างอาคารยังไงเพื่อที่จะไม่ให้ กระทบหรือว่าเป็นปัญหา
ครับ
ในอนาคตนะครับ
จริงๆถ้าเป็นบ้านของประชาชนทั่วไปนะฮะชั้นเดียวสองชั้นเนี่ยส่วนมากปัญหาจะน้อยนะฮะ แต่ถ้าเป็นอาคาร อาคารเกินสองชั้นขึ้นไปเนี่ยกฎหมายเขาก็กำหนดไว้ว่ามันจะต้องมีวิศวกรสถาปนิก
ครับ
เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งพวกนี้เขาก็จะ เป็นวิชาชีพของเขาที่เขาจะรับผิดชอบดูแลการก่อสร้างตรงนี้อยู่ฮะ
ครับ มาถามคุณวิริศบ้างละ เราดูแล ไฟฟ้าในเรื่องของถนนหนทางด้วยเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับ พวกอาคารอยู่แล้ว ตรงนี้เราจะดูแลในส่วนไหนบ้างครับในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยครับ
คือ คือส่วนใหญ่แล้วนะในงานของไฟฟ้าสาธารณะเนี่ย คือไฟทาง
ครับ
เราจะดูเรื่องอะไรเรื่องไฟทางเกี่ยวกับที่เป็นทางสาธารณะมีไฟ จะเป็นโซเดียมไม่ใช่เป็นแสงจันทร์ไม่แล้วแต่ เราจะดูแต่แล้วในส่วนของอาคารเนี่ยเราไม่ได้เข้าไป
อืม
เราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องตัวนั้น กรณีไฟทางดับ
อืมครับ
หรือไฟทางมีปัญหาเนี่ยเทศบาลก็ต้องไปซ่อมแซมให้
เห็นชัดๆเลยบางทีสัญญาณไฟจราจรหน้ามออย่างเงี้ย
ใช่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 
มันดับหรือมันเสียหายตรงเนี้ย
ใช่ อันนี้เราก็ต้องเข้าไปดูแลเบื้องต้นนะฮะ
ครับ
มาดูเช็คสอบว่ามันมันเสียอะไรตรงไหนสายมีปัญหาไหมหรือที่ควบคุมมีปัญหา ซ่อมได้เราก็ซ่อมถ้าต้องเปลี่ยนเราก็ต้องรองบประมาณนิดนึง
ท่าน ฝาท่อที่เป็นเหล็กอะครับมีข่าวอยู่อะ
ใช่ คือคือ
ขโมยใช่ไหมฮะ
เขาชอบขโมยเนี่ย
อ่า
คือตอนนี้ปัญหานี่คือตอนนี้เราเปลี่ยนก็ทยอยเปลี่ยนไปเอาคอนกรีตเข้าไปแทน
ครับ
เพราะว่าเรา ไม่สามารถจะไปไปเฝ้าได้ ใช่ไหมฮะมันหาเยอะ
นะฮะ
หาที่เป็นสื่อฝาเลยนะ
นั่นน่ะสิ แล้วถ้าคอนกรีตกับเหล็กเนี่ยอย่างไงมันมันอยู่นานกว่ากัน
เอ่อจริงๆชายทะเลนี่ผมว่าคอนกรีตน่าจะดีกว่านะฮะเพราะเหล็กเนี่ยมันมันโอกาสเป็นสนิมง่าย
ครับ มันผุยาก อืมอย่างงานสวนสาธารณะต่างๆเนี่ยทาง
ก็ต้องดูแลด้วย
ดูแลด้วย
ก็ต้องดูแลด้วย
ต้นไม้เกาะกลางถนน
ถูก ถูกภายในเขตของเราเนี่ย
ครับ
ไม่แต่เขาสมุกทางลงหาด สิ่งที่เป็นสวนสาธารณะทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องดู
อืม
คือเป็นเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วว่าเราต้องดูแลอยู่แล้ว
ครับ มีหลายคนถามมาว่า อย่างถนนข้าวหลามเนี่ยบางช่วงเนี่ยไฟดับมองไม่เห็นกลางคืนเนี่ยเป็นถนนเส้นใหม่นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วเขาอยากจะให้เป็นถนนเส้นเศรษฐกิจเส้นใหม่ด้วยบางทีไฟดับแล้วก็มีการก่อสร้างเยอะอย่างไฟดับเนี่ย เขาโทรมาเทศบาลเนี่ยเทศบาลทำยังไงได้บ้างครับ
ถนนข้าวหลามเนี่ย ยังเป็นยังเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทนะฮะคือเขายังไม่ได้ส่งมอบให้เทศบาลดูแลตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นป้ายคัดเอาท์นะฮะว่าติดเบอร์โทรของกรมทางหลวงชนบทกรณีไฟเสียไฟดับอะไรเนี่ย คือ ปกติถ้าชาวบ้านแจ้งมาโทรแจ้งมากองช่างเนี่ยเราก็จะโทรต่อต่อสายให้ว่าแจ้งว่าเกิดปัญหาอะไรส่วนที่ไฟดับตรงเกาะกลางของถนนข้าวหลามปัจจุบันเนี่ยมันเนื่องจากอุบัติเหตุรถชนตู้ควบคุมนะฮะ
ครับ
เขาต้องตั้งงบประมาณพอดีเขาเป็นเป็นหน่วยงานส่วนกลางต้องตั้งเป็นงบ
บ่อย ถนนยังใหม่อยู่ฮะตรงนั้นถนนยังใหม่อยู่
ครับ
เลยแบบมาลองซะเยอะนะฮะ
ฮะฮะ
ลองความเร็ว
ครับ
แล้วมันดับมันดับยาวเลย
ครับตรงนี้ต้อง
ทั้งเส้นใช่ไหม ปัญหามันเกิด
ต้องฝากผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะฮะ
ได้
ครับ
แต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไร ในเบื้องต้นโทรมาที่กองช่างได้นะครับจะช่วยประสาน
ได้ได้ได้
ครับ
ได้ครับได้ครับ
นะครับ
ครับ
คือคือก่อนดูแลเราตอนนี้เรายังไม่ได้รับเราก็ต้องประสานให้อย่างเดียวคือก็บอกเขาโทรไปบอกทางทางโอเชียลบอกเขา
ครับ
แต่เขาจะเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย เราไป control ไม่ได้กำหนดไม่ได้ว่าพรุ่งนี้คุณต้องเข้านะ มันไม่ได้
ครับ
เราก็ไปดูแลเบื้องต้นนะได้
อันนี้คือกรณีของถนนข้าวหลามก็
ใช่
ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับแต่ถ้า
ครับครับ
ยังไงก็ตามเราก็จะช่วยประสานงานเต็มที่โทรเข้ามาเลยครับ
ครับ
แนะนำเข้ามาได้ แต่เดี๋ยวเราเราจะเป็นสื่อกลางนะครับ
ฮะฮะฮะ
แต่ในส่วนของงานที่เรารับผิดชอบเทศบาลจะรีบ รีบทำให้เลยเต็มที่นะฮะ
ทำให้ ครับทำให้
ครับ
นะฮะ
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ ให้เกียรติกับทางรายการมาสอบถามมาพูดคุยนะครับเพื่อความกระจ่างนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วเรากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
สวัสดีบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีบางแสน
เทศบาลเมืองแสนสุขจัดประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุข ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข เพื่อพิจารณาจัดทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมุ่งไปที่โครงการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการ และแผนพัฒนาต่างๆ ที่จะสอดคล้องกับแผนพัฒนาทั้งสี่ด้านได้แก่ เรื่องของการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ การจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการบริหารการจัดการที่ดี พร้อมทั้งสรุปถึงการดำเนินแผนงานต่างๆในปีที่ผ่านมาอีกด้วย เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดประชุมคณะกรรมการติดตาม และประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุข ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพิศอุดมศิลป์เป็นประธานในการติดตามผลการดำเนินงาน โดยมีคณะกรรมการพร้อมทั้งหัวหน้าหน่วยราชการของทางเทศบาลเมืองแสนสุขเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยมุ่งเน้นการประเมินแผนงานของเทศบาล พร้อมร่วมกำหนดแผนงานพัฒนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ซึ่งทางเทศบาลได้ให้ความสำคัญในเรื่องพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ การจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการบริหารการจัดการที่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในความพิจารณาของทางคณะกรรมการต่อไป นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้เป็นประธานในการปฐมนิเทศผู้ปกครองและส่งเสริมสุขภาพเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุข ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข โดยมีผู้ปกครองที่ไว้ใจนำบุตรหลานเข้าเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุข เข้าร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งทางตัวแทนครูจากกองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุขผู้รับผิดชอบโดยตรงได้ร่วมพูดคุยกับทางผู้ปกครองนักเรียน ถึงกิจกรรมการเรียนการสอน ความพร้อมของบุคลากร และอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ รวมถึงทำความเข้าใจต่อระเบียบการร่วมกัน ระหว่างผู้ปกครองและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเอง
สวัสดีบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
สวัสดีบางแสน
ครับจะเห็นว่างานระบบสาธารณูปโภคต่างๆนี่เป็นระบบที่สำคัญมากๆเลยครับถ้าวางระบบดีวางแผนงานดีนะครับเมืองก็จะเจริญแล้วก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วครับทุก สิ่งทุกอย่างในวันนี้ของสวัสดีบางแสนก็หมดเวลาลงแล้วครับหากคุณผู้ชมจะติชมหรือแนะนำเรื่องต่างๆนะครับก็ส่งเข้ามาได้ครับทางสองช่องทางครับช่องทางแรกก็คือ เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับโดยพิมพ์ ที บี แล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับและอีกช่องทางหนึ่งครับก็คือสายด่วนทางเทศบาลครับที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามสองครับโทรเข้ามาได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีบางแสน